แอนโธนีฮัดสันค่ะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะคะเรียกประชุมสตาฟโค้ชและทีมงานเพื่อวางแผนแนวทางการทำงานเบื้องหลังสำหรับการสนับสนุนนักฟุตบอลทีมชาติไทยให้ไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ค่ะ สำหรับฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่จะมีโปรแกรมในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเริ่มต้นด้วยการอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์กับทีมชาติสิงคโปร์ทีมอันดับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ของโลกที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ต่อด้วยบุกไปเยือนทีมชาติศรีลังกาทีมอันดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ของโลกในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่ม ดี แมตช์เดย์ที่ ห้า ที่โคลัมโบเรคคอร์ดสเตเดียมกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกาวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยค่ะ โดยในการประกาศรายชื่อนักเตะนะคะก็จะมีขึ้นในช่วงเวลาประมาณบ่ายสองของวันนี้นะคะก็เป็นที่น่าจับตามองจากสื่อมวลชนกับ line up ชุดนี้นะคะโดยเฉพาะกับการคุมทีมนัดแรกของแอนโธนีฮัดสันเนี่ย นอกจากนี้ก็ยังมีกระแสข่าวนะคะว่า สาม นักเตะตัวเก่าของไทยค่ะไม่ว่าจะเป็นธีรศิลป์แดงดาธีรทรบุญมาทันแล้วก็สารัชอยู่เย็นมีโอกาสที่จะถูกเรียกติดทีมชุดนี้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม
เอาละค่ะเดี๋ยวได้ลุ้นกันเพราะว่าอย่างธีรศิลป์เองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีกระแสว่า มีการสอบถามไปนะคะถึงความเป็นไปได้ในการที่จะเรียกมาติดทีมชาติไทยนะคะแล้วก็ถ้าพูดถึง
ครับ
อ่ะนักเตะตัวเก่าเนี่ยถ้าเราพูดถึงธีรทรบุญมาทันถามว่ายังอยู่ในฟอร์มที่ดีไหมนี่ก็ยังโอ้โห ยังมีลูกอันตรายให้เราได้เห็นกันอยู่นะคะ
ก็เกมล่าสุดไง ที่บุรีรัมย์เล่นใน เอ เอฟ ซี Champions League Elite อะ
ค่ะ
ประตู สองศูนย์ ก็มาจากเขาในการเปิดลูกเตะมุมคืออันตรายนะครับ
อืม ใช่
แล้วก็เป็นจังหวะที่เขาสิทธิ์มงเข้าไปแล้วก็เป็นเคอร์ติสกูส
อืม
ที่ไป ดอในกรอบหกหลา คือจุดเริ่มต้นเนี่ยยังไงลูกตั้งเตะก็ยังมีความอันตรายนะ
ถูกต้องค่ะ
จากธีราทรเนี่ยอืม
และเมื่อกี้เราเชื่อมโยงกันไปสำหรับราชบุรีเพราะว่าฟอร์มในลีกก็กำลังมาแรงด้วยนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
อย่างเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยธนวัฒน์เองก็รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมแล้วก็ช่วงหลังๆถือว่าเป็นแกนหลักแดนกลางสำคัญมากที่ช่วยราชบุรีได้ในหลายๆเกมนะคะรวมไปถึงโจนาธานเข็มดีอีกหนึ่งคน
อืม ครับ อืม เนี่ยแหละ สองคนนี้โดดเด่นกับราชบุรี
อืม ค่ะ
ทั้งในลีกแล้วก็ในเอเชีย ดังนั้นเนี่ยแม่ก็อยู่ในข่าย
อืม
ทีเนี้ยมันแน่นอนการมาคุมทีมแทนที่ของมาซาทาอิชิอิครั้งแรกนอกเหนือจาก
ค่ะ
กว่าจะไปถึงวันแข่งเนี่ย สิ่งที่หลายคนจับตามองคือการประกาศรายชื่อนี่แหละ
อืม
เพราะว่าตามข่าวเนี่ยเป็นออนไลน์ก็จริง แต่ว่าก็จะเปิดโอกาสให้กับผู้สื่อข่าวได้สอบถาม
ค่ะ
หลายคนจับตามองอยู่ สองสาม ประเด็น ประเด็นแรกคือการ comeback ของนักเตะที่คุณคิดถึงก็ใช้คำนี้ ใช่ไหม ซึ่งหลายๆสื่อคาดเดากันได้
อืม
ว่าจะเป็นใครบ้าง อะไรทำนองนี้ที่ยังเล่นอยู่ใน
ใช่ค่ะ
อาชีพแล้วก็ยังฟอร์มดีแต่ว่าอายุอานามอาจจะมากหน่อยแล้วก็ไม่ได้ติดในชุกยุคของอิชิอิก็อาจจะกลับมา
อืมอืม ค่ะ
หรือสองที่หลายคนรอก็คือหรือจะมีนักเตะที่เซอร์ไพรส์เลยไหม
อืม
สมมุติว่าไม่เคยติดเลย
ค่ะ
หรืออาจจะเคยติดแต่นานมากแต่กลับมาติดในยุคของแอนโธนีฮัดสันเนี่ยเพราะว่าอย่างไทยลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ไปดู
ค่ะ
ถูกไหมมันก็เอาง่ายๆว่าก็เริ่มทำหน้าที่
ถูกต้องค่ะ
หลังจากที่ได้รับตำแหน่งเข้ามา
ก็น่าจะได้เห็นนะคะทั้งตัวประสบการณ์ตัวเก่านะคะแล้วก็เอ่อดาวรุ่งนะคะอย่างจูดเบลเองเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเคลียร์เอกสารให้เสร็จนะคะแล้วก็มีกระแสว่าน่าจะทันเหมือนกันสำหรับการมาช่วยทีมชาติไทยแต่ว่าเดี๋ยวรอการประกาศรายชื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะช่วงบ่ายสองนะคะคุณผู้ชมเราน่าจะได้ลุ้นกันนี่ก็เป็นอีกยุคใหม่ของช้างศึกทีมชาติไทยกันนะคะก็ผ่านเรื่องราวกระแสมาเยอะมากสำหรับทีมชาติไทยแต่ว่าท้ายที่สุดยังไงแฟนบอลชาวไทยต้องรวมพลังแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดใดก็ตามค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม คืออยู่ที่ผลงานแล้วนะจากนี้ไปแล้วก็หลายคนจับตามองอีกเรื่องหนึ่งการจัดทีมฟีฟ่าเดย์กับสิงคโปร์
อืม อ่ะ
และทีมที่จะไปเยือนศรีลังกา
ค่ะ
คือในยุคอิชิต้องยอมรับว่าเปลี่ยนเยอะ
ใช่
หมายถึงว่าเปลี่ยนนัดแรกในเกมอุ่นเครื่องต่อด้วยนัดสำคัญเนี่ยในเอเชียเนี่ยถ้ายุคอิชิจะเปลี่ยนเยอะ
อืม ค่ะ
เหมือนกับว่าเขาใช้เขาลองอะแต่พอเป็นฮัดสันเกมแรกเกมหนึ่งเกมสองมันใกล้กันถูกไหม
อืม ค่ะ
แล้วเป็นการมาคุมครั้งแรกเดี๋ยวต้องดูว่าจะมีไอเดียแนวคิดแบบไหนนะครับหลายคนรออยู่
อืม
อยากเห็นอยากเห็น
ค่ะ
ส่วนอิชิอินี่เดี๋ยววันนี้ก็จะคุมทีมด้วยนะ
ใช่
อ่าพา บี จี ปทุมลงเล่นใน เอ ซี แอล ทู และต้องถือว่าเป็นการคุมทีมในบ้านนัดแรก
ค่ะ
อ่าเจอกับคาย่าทีมจากฟิลิปปินส์หลังจากที่อิชิประเดิมนัดแรกพาทีมบุกชนะชลบุรีในไทยลีกมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่ากระแสของ บี จี ในช่วงหลังหลังจากที่อิชิอิมาคุมเนี่ยแฟนบอลรู้สึกว่าเชียร์กันเยอะเลยนะคะ
อืม มาใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ากระแสมา
ค่ะแต่ว่าก็ต้องรอดูระยะยาวเหมือนกันนะคะดูซิว่าการคุมทีมของอิชิอิในนามสโมสรกับ
ครับ อืม
บี จี นั้นจะเป็นอย่างไรต่อค่ะ
ครับที่เราโยงมาทั้งหมดก็นี่คือวิถีทางอาชีพ
อืม
ของคนเป็นโค้ชด้วยนะครับ